เดี๋ยววันนี้เราเข้าร้านเจ๊จือหน่อยนะครับ ร้านเจ๊จือร้านนี้จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ เป็นร้านที่อยู่กับตลาดปลานี่เลยนะฮะ ตลาดปลาลานเล่เนี่ย ร้านเจ๊จือจะอยู่ตรงนี้นะ ร้านเจ๊จือมีอีกร้านอยู่ด้านในนะครับ เอ๊ะ มองมา อ๋อ ถึงว่าเห็นมีอยู่ด้านหน้านะครับ ที่เขามัดถุงขาย มีคอมเมนต์ถามหาเต่าหมูบินนะครับ นี่นะฮะ ร้านเจ๊จือมีเต็มเลยนะ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะ สันนิษฐานว่า 5 นิ้วนะครับ สันนิษฐานว่า 5 นิ้ว ลูกเงินเข้าแล้วนะครับ ไซส์เล็กๆเลย 2-3 นิ้ว 3 นิ้วเนาะ ตัวเขายาว ยังรวมตัวกันอยู่เลยนะ ยังไม่แตกฝูง เนี่ยถ้าอย่างนี้จะไม่ค่อยรวมตัวแล้ว อันนี้กี่นิ้วเนี่ย ผมสันนิษฐานว่า 6 นิ้วนะครับ ด้านล่าง 2,200 มีราคาติดไว้ เป็น alligator เผือกนะครับ ขนาดน่าจะ 11 นิ้วได้ 11-12 นิ้วเลยนะ 10 ถึง 12 นิ้วแล้วกัน หมูกระโดงสูง เข้า 2 ตู้เลยนะครับ มี 2 ฝูงเลยสำหรับเงินไซส์เล็ก ไข่น่าจะเพิ่งหดเข้าท้องนะครับ น่าจะเพิ่งหมดไข่ไป ด้านล่างเสืออะไรเนี่ย เหมือนเป็นลายใหญ่แซมเลยนะ เหมือนเป็นลายใหญ่นะครับ 1,800 เขียนไว้หน้าตู้ ราคานี้ก็อาจจะเป็นลายใหญ่นะ แต่เป็นลายใหญ่ที่แบบ ผมจะบอกว่าไงดีมันแซมอะแซมนิดๆนะครับ เงินค่อนข้างเยอะเลย หลายไซส์มาก ออกมาที่ด้านหน้าแล้วนะครับ พี่ใหญ่ยังอยู่นะตัวเบ้อเริ่มเลยนะ อ๋อพี่เขาทำความสะอาด <laughs> หลบก่อนหลบก่อน พี่เขาล้างฉีดน้ำแล้ว ด้านนี้จะเป็นเต่าน้ำนะครับของร้านเจ๊จือนะครับ เต่าคาราเมล 1,500 ขออนุญาตนะครับ คาราเมลสีสวยมากตาดำ 1,500 ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย สีลายเหลืองเขียวดำโดยประมาณนะ ราคาติดหู 12,000ไม่ทราบสายพันธุ์นะขออภัยนะฮะไม่ได้มีชื่อติดไว้ โอ้อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะ รูปทรงเหมือนเต่าญี่ปุ่นนะครับแต่คนละสี สีไม่ถึงคาราเมลนะครับไม่ถึงกับคาราเมลขนาดนั้น แต่สีก็มีความใกล้เคียง ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นเผือกนะญี่ปุ่นเผือก บางตัวหลังสีสวยเนาะ <laughs> อันนี้คอยาวไม่ใช่นี่ จิ้งจกน้ำเหลือจำนวนน้อยแล้วนะครับ ญี่ปุ่นมีเยอะอยู่ ซู วันนี้ซูมีราคาติดไว้เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ ฮาดาบ้าก็มีราคาไซส์เล็กติดไว้เลยนะ เริ่มที่ซูนะครับ550หรอ อาจจะเป็นเบิ้ลอ๋อเบิ้ลจริงๆด้วย เป็นเบิ้ลนะฮะในนี้มีเบิ้ลหลายตัว น่าจะเป็นเบิ้ลนะราคานี้550กับ850นะครับ ส่วนด้านนี้850น่าจะเป็นสมบูรณ์นะครับหรือเปล่าผมขอดูก่อน ไม่เบิ้ลนะ ไม่เบิ้ลแต่บางตัว กระดองไม่เขาเรียกว่าไงเบี้ยวนิดๆนะครับผมไม่มั่นใจว่าอันนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหนนะแต่ไม่เบิ้ลนะกระดองไม่เบิ้ล แล้วก็ถัดมา 1,350 2 นิ้วปลายๆ3 นิ้วนะครับ โอ้ 3,800 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ซูกาต้านะครับ 3,500 ราคานี้หรือเปล่า ต่อมานะครับ อาดาบ้าไซส์เล็กสุดนะครับเขียนไว้ไซส์ S 38,000 บาท และไซส์ L 48,000 บาท เล็กในนี้มี 3 นะครับ แล้วก็มี L อีก 3 อันนี้ 55,000 เอ๊ะ ไซส์เหมือนกัน หรือว่าอันนี้เบิ้ลเอ่ย อาจเป็นไปได้นะครับ น่าจะเบิ้ลใช่ ฝั่งนี้ 65,000 นะครับ ไซส์ประมาณ 7 นิ้วได้นะครับ 6-7 นิ้ว และด้านบน 58,000 ไซส์เล็กกว่าด้านล่างนิดนึงนะครับ โอ้ มีไซส์ใหญ่พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ โอ้ยกี่นิ้วเนี่ย ผมขออนุญาตกะโดยประมาณผมคาดเดาว่านะ เกือบ 30 นะ 24 เกิน 24 แน่นอนน่ะ เกิน 24 แต่ไม่มั่นใจว่า 30 ไหม สภาพเผือกนะครับ ส่ง 30 ปีก 50 ส่งก็คาดเดาว่า 10 ตัวขึ้นไปนะครับ ถึงได้ราคาส่ง